เวทีของเรานะถือว่าโชคดีมากนะ ที่ได้ป้าอ้วนเข้ามาดูแล
รู้แล้วใช่ไหมว่าจะต้องเก็บตัวกี่วัน ห้าวัน สิบวัน หรือว่าร้อยวัน
มึงทำอะไรกับพวกกู มึงจะฆ่าพวกกูเหรอ
หรือจะทำให้พวกเรากลัว ว่าที่นี่มันมีผี แล้วก็สละสิทธิ์ออกจากการประกวดเหรอ
ฉันมาที่นี่ไม่ได้มาแข่งขันกับเธอ ฉันมาดูแลเธอในฐานะ มงซีซั่นแรก
สวยตายอะ
กูจะเอาลูกของมึง เพราะคนเร็วๆอย่างมึง ไม่ควรที่จะได้เป็นแม่คน
ขอต้อนรับการเก็บตัวอย่างเป็นทางการ